อันนี้คือทางจอห์นเดียร์เขาส่งมาให้ดูครับ เป็นประหลอดครับ ข้างในก็จะใส่น้ำมันเครื่องครับ อย่างแท่งที่หนึ่งก็คือใส่น้ำมันเครื่องของจอห์นเดียร์ฮะ มาตรฐานสูงสุดที่ขายให้กับลูกค้านะครับ ก่อนใช้งานแล้วก็หลังใช้งานครับ แท่งที่สองก็คือหลังจากผ่านการใช้งานไปแล้ว ห้าร้อย ชั่วโมงครับ ให้ดูสีของมันนะฮะว่ามันเปลี่ยนไปเยอะไหม แล้วก็ค่าความหนืดอ่ะเขาเปลี่ยนไปเยอะไหม แท่งที่สามก็คือน้ำมันเกรดทั่วไปครับ อ่าฮะ ขนาดยังไม่ใช้งานครับ เกรด อ่า สีของน้ำมันเครื่องก็จะต่างกันตามมาตรฐานแล้วก็ราคาของน้ำมันเครื่องครับ แท่งสุดท้ายก็คือน้ำมันเครื่องทั่วไปที่ผ่านการใช้งานไปแล้ว สองร้อยห้าสิบ ชั่วโมงครับ อันนี้ให้ดูครับว่าจะบอกว่าน้ำมันเครื่องนะครับมันขึ้นอยู่กับ อ่า มาตรฐานที่เขาระบุฮะของผู้ผลิตนะฮะ ราคาก็ย่อมจะ สูงตามไปด้วยฮะ ตามค่ามาตรฐานของเจ้านั้นๆครับ อันนี้ก็ให้เพื่อนๆดูครับ อย่างถ้าเรามีงบประมาณที่จำกัดนะครับ เราไม่จำเป็นต้องอาจจะซื้อมาตรฐานสูง เราอาจจะซื้อมาตรฐานทั่วๆไปครับ แต่ของจอห์นเดียร์มันได้ ห้าร้อย ชั่วโมง เราก็ขยับลงมาเหลือสัก สองร้อยห้าสิบ ชั่วโมงครับ อ่า สองร้อยห้าสิบ ชั่วโมงเปลี่ยนที่ครับ แต่ถ้าเกิดเป็นจอห์นเดียร์มันก็ได้ทีนึงก็ ห้าร้อย ชั่วโมงครับ แล้วก็เราดูว่าอันไหนมันถูกมันแพงครับ ก็ดูว่า อ่า ความคุ้มค่าครับ ถ้าเรามีกำลังทรัพย์เยอะ เราก็ซื้อของที่มันได้มาตรฐานทีเดียวครับ ใช้ไปก็ยาวๆก็สบายใจ แต่ถ้าเกิดเรา อ่า ไม่ได้อะไรมาก อาศัยว่าเปลี่ยนบ่อยครับ อ่า ใช้ไปสักปีละครั้งนะฮะ เปลี่ยนทีก่อนโรงงานเปลี่ยนทีนึง อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมของแต่ละท่านเลยครับ